สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน วิตามิน บี สาม มีความจำเป็นต่อระบบประสาทและการทำงานของสมอง รักษาอาการเครียด และช่วยในการไหลเวียนของเลือด มีหน้าที่ในการเผาผลาญอาหาร ทำให้เกิดพลังและการสร้างไขมันในร่างกาย ช่วยทำลายสารพิษจากมลพิษได้ ตื่นขึ้นมาอย่างสมองโล่งสดใส เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei brainbooster com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei brainbooster InstaGram ei underscore brainbooster และที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เก้า หก มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ BrainBooster
เอา Hi สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเด็กๆทั่วประเทศนะคะกลับเข้าสู่รายการ A Bit Eng A Little Bit of English เล็กน้อยกับภาษาอังกฤษไม่กี่สิบวันที่ทำให้เด็กชาติฉลาดขึ้นค่ะ พูดเร็วมากจนรู้สึกว่าเร็วขนาดต้องมีรถแข่งวิ่งผ่านค่ะ อ่ะ โอเค so วันนี้นะคะพี่ว่าเรามาเริ่มกันเลยเพราะว่า there will be chaos มันจึงมีความยุ่งเหยิงวุ่นวายในรายการของเราเพราะ เค เค is back Adam is here
Adam is here.
อืมอันนั้น
<laughs>
อันนั้นไม่ได้เป็น adjective นะคะ อันนั้นเป็นนิสัย
โอ้เอออดัมก็ต้องมาแล้วนะครับ
Yeah.
มาแล้วนะฮะ อะไรนะ Adam is อะไรนะ
No.
Adam is here ฮะ Adam อยู่ที่นี่ โอเค yes I am here โอเคโอ
Adam is here.
เค
Okay, so please welcome Mister K K.
โอเค โอ เค
You look very handsome today. มึงตื่นยังเนี่ย Have you been practicing your English?
ได้ฝึกภาษาอังกฤษมาบ้างไหม
Have you been practicing your English?
อ่า a little bit.
A little bit.
A little bit.
คือเอางี้ สุดท้ายแล้วจำไว้นะคะว่ามันต้องใช้เวลาแล้วถ้าไม่ได้ใช้มันก็จะลืมจริง ๆ แต่พี่เชื่อว่าเคเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่น่าจะดีขึ้นเนาะ รู้
หัวเราะ
เคก็น่าจะฝึกมาบ้างแหละพี่ว่าแต่รู้สึก
ครับผมได้ใช้ใช้ใช้จริงกันในเกมแล้วเออผมก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ด่าเป็นภาษาอังกฤษของผมไป
เออ ได้มัน เลิกด่าบ้างไหมบางที
ใช่ครับก็ก็ด่าด้วยคุยกันด้วยครับว่าเออ you in the jungle in the forest อะไรเงี้ยฮะสุดท้ายเขาก็จะตอบกลับมาว่า
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
rest in peace
อ่าอ่ะ
English
เขาจะตอบกลับมาด้วยเป็นคำนี้ใช่ไหมดูดู
R I P mother.
What the fuck?
และคำนี้ที่เมื่อกี้น้องเคพูดมาจะเป็นที่มาของ episode นี้ค่ะ คือ R I P ซึ่งเมื่อกี้เคก็อ่านถูกแล้วที่นี่เป็นภาษาลาตินแต่ถูกทำเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
แล้วเขาอ่านว่า R I P หรือเมื่อกี้ที่เคพูดมาว่า
R I P
raised in peace แปลว่า
In peace
Rest in peace ล่วงลับอย่างสบายอย่างสงบนะฮะ
ขอให้ไปสู่
สุคติ
สุคติแต่มีเด็กหลายคนที่อ่านว่า
ครับผม
Rip
rip
ที่แปลว่าฉีกนะครับ
ซึ่งอันนั้นไม่ใช่
I will rip your face.
อย่าได้ค่ะไม่อย่า
อ๋อฉีกหน้า
เออ
เล็บ
rip
เล็บ
Rip
ไม่ไม่นั่นเล็บ
ถ้า lip ก็คือริมฝีปากนะครับ I will rip your lip.
ลองลอง เล็บ เล็บเล็บ
ไม่ลองดูไม่ใช่ดูดูสิดูสิ
ครับครับ
rip
rip
อ๋อ
yeah rip
เล็บลองลองลองเล็บไปไวๆเล็บ
rip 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 อ่ะลอง
เล็บเล็บ
Rip rip rip
ไปลองไป rip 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 rip
ribbit อันนี้ก็เสียงกบแล้วนะฮะเสียงกบของฝรั่ง
แล้ว
ribbit ribbit ribbit
อ่ะ
อ่าต้องอย่างนี้อ่ะครับครับ
และวันนี้ที่มาของตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นพวกตัวย่อที่เรามักจะเจอในอินเทอร์เน็ตนั่นเอง
อ๋อ อ่าไหนลองย่อให้ดูหน่อยย่อย่อ
โอ้โอ้โอ้กูตามไม่ทันเลยนะ เอาตัวใหม่เอาใหม่ขออีกรอบได้ไหมเดี๋ยวเล่นด้วยเดี๋ยวเล่นด้วย และวันนี้เรื่องราวที่จะเรียนจะเป็นเรื่องของตัวย่อที่จะเจอในภาษาอังกฤษค่ะ
อ้าวไม่ย่อ
โอ้ยดำเล่นคนเดียวอ่ะ เป็นอะไรหลอกฝรั่งนะ
เออหลอกฝรั่งเหรอ
โอเคโอเคโอเควันนี้นะคะ I have another teacher for you.
Yeah, okay, thank you, thank very
อ๋อนึกว่า ลืมผัวไปแล้ว
No, no, I have another teacher for you.
thank thank you.
มีครูอีกคนมาฝาก
ฮะ
ใช่
Okay, he is from England. เจอกับคุณ Paul Burgess ได้เลยค่ะ
โอ้โห คุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
Okay, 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 okay.
เดี๋ยวทักเป็นภาษาอังกฤษหน่อยฮะ
สวัสดีครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่ Hello Hello.
Hello.
Um
How are you today?
how are you today?
I'm fine, thank you. How are you?
Okay, I'm fine.
I'm I'm fine.
I'm good.
Uh-huh.
I'm I'm splendid.
Oh,
Okay.
Have have
wonderful.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังไม่ทัน
Have you eaten yet?
Have you eaten yet?
Yes, I have. Thank you very much.
อ๋อแล้วไงต่อ
โอเค อ่า let's continue อ่าเดี๋ยวเราคุย
โอเคอ่ะ
อ้าวคุยคุยกันคุยกันเองเลย
กันต่อนะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้กลัวมากว่าเคจะหันไปหาพอว่า rest in peace <laughs> บอกให้พูดภาษาอังกฤษเลยนะคะ อ่ะโอเค let's begin. So what are we gonna look at today, Paul?
Uh, we're looking at internet abbreviations.
อู้ตายแล้วตายแล้วได้ยินคำเมื่อกี้ไหม
เอามี
Abbreviations.
อะไรไม่ทัน
ยากเลย abbreviation
บรีบบรี
เอาใหม่ใหม่ abbreviation คำนี้ยากมากเลยอ่ะ
ครับ
A B B
abbreviate
R E V I
อับรี โอ้อะไรเนี่ย
A T I O N abbreviation.
Abbreviation, right?
abbreviation
Yeah, that looks right to me.
แปลว่าอะไรฮะ
ตัวย่อ
ตัวย่อในอินเทอร์เน็ตที่มักจะอดัมยังย่ออยู่ค่ะ
ตัวย่อ
เห็นนะคะ เมื่อกี้เห็นนะคะ ตัวย่อนะคะ เอาล่ะ
โอ้โหแต่คำมันยาวมากไม่น่าย่อเลยอ่ะจริงยาวมาก
มันแปลว่าตัวย่อแต่ตัวมึงไม่ย่อเลยค่ะ
abbreviation
Alright, let's begin. พี่จะเป็นคนชูป้ายเหมือนเดิมนะคะ
โอเค
แล้วหนุ่มๆจะได้ discuss ถกเถียงกันแต่ว่าจะบอกก่อนเลยนะคะ
ครับ
ว่าตอนนี้จะมีคำหยาบคายโผล่มา คือจะบอกว่าภาษามันมีทุกแง่มุม
เทปนี้ก็เป็นเทปเอ่อคนอายุแปดสิบบวกแล้วกันครับ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ได้หยาบคายขนาดนั้น
อ๋อ
อยากให้เคกับอาดัมเซนเซอร์ตัวเอง
โอเค
เราจะ
ด้วย
ได้
เติร์ดนะฮะ
ตื้อตัวเองไปละกัน
ผมผมเจอบ่อยอ่ะผมก็คงชินแล้วอ่ะ
ก็จะเห็นว่าถ้า if you come across these words คำเหล่านี้นะคะ
ถ้าเจอ
มันจะได้รู้ว่าตกลงมันมีความหมายว่าอะไร โอเค let's begin with the first
ครับ ผม
One quite extreme really. ตึ๊ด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 ตึ๊
จริง ๆบางทีได้ยินเขาพูดเป็นตัวย่อเลยเป็น
ด
ดับเบิลยู ที เอฟ อะไรเงี้ยแต่ว่าอ่า
อ้าวแล้วผมไม่เคยผมไม่เคยได้ยินแต่เคยเห็นมันภาษาเขียนตลอด
อ่าเป็นยังไงครับ
Okay.
อันนี้ย่อมาจากอะไรครับ
What the
โอ้อ่าโอเค
Oh, is that rude?
โอเค
หยาบคายไหม Is that rude?
Yeah.
หลักหยาบคายไหมครับ ใช่
It's rude.
It's rude, but I think it depends.
But it's not necessarily rude to the person you're talking to. It's just a word that some people find offensive.
คนบางคนจะรู้สึกว่ามันแบบ
Yes.
เออมันมัน
มันมัน
เลวร้ายมากเลยเหรอ
ไม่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 คือเอางี้พี่ว่าคำหยาบหรือคำพวกเนี้ยอยู่ที่สถานการณ์ อันนี้พี่พี่ขอขอพูดนิดนะ
อ๋อ
สมมุติว่าเราคุยกับเพื่อน Let's say if you are talking to a friend, like a really good friend,
อ่า
Yeah.
then you know it's it's okay, I think you know it, and it, it also depends on the situation.
แล้วอ่ะถามหน่อยนะครับ ถ้าฝรั่งบอกว่า โอ้แม่งโคตรอะไรเงี้ยอ่ะมันมันมันหยาบไหม
พี่ลูกกอล์ฟว่าแล้วแต่ I I I also I also I also think it that it depends on the situation
แล้วแต่
อ่า
ครับ
สมมุติว่าตอนนั้นพี่เคยไปกินส้มตำแล้วพี่ได้ยินเด็กข้างหลังพี่ในร้านที่เป็น public มากๆ บอกว่าอะไร อีดอกอร่อยมาก พี่ก็แบบ
อ่ามันแล้วแต่สถานการณ์แล้วก็อารมณ์ผมว่า
พี่แบบ มึงอร่อยขนาดนั้นเลย
คืออารมณ์ว่าการใช้คำหยาบมันต้องอาใช้ให้ถูกต้องตามกาลเทศะนะครับ
Yes
ต้องเข้าใจว่าถ้าเป็นเพื่อนนะฮะก็ใช้คำว่า
yes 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 yes
fuck ก็พอได้นะครับ แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หรือว่าคนที่ไม่ค่อยรู้จักนะฮะห้ามใช้เด็ด
Yes.
ขาดนะครับ
Let's say if you are in a temple, for example.
ครับ
Yeah.
อยู่ในวัด people are praying คนกำลังสวดมนต์กันอยู่อยู่ดีหนูเดินเข้าไปกลางวงแล้วหนูไปพูดว่า
นะ โอเคเราไม่
what the
Hell
ว่าอ่าอันนี้ ก็
No, hell, not in the temple.
<laughs> Not in the temple, no.
ไม่ไม่ไม่ควรไม่เหมาะ ไม่ ควร
Okay, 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 okay. This word. Next one. One, two, three, go. ตึ๊ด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 ชอบพานี้ที่สุด
T T Y
เดี๋ยวเป็นไรเป็นไร
ชอบเดิน
L K เคยเจอไหม เวลาแชทกับฝรั่งนะครับ แล้วก็เขาต้องรีบไปสักที่นะครับ เขาไม่ว่างคุยแล้วเขาบอก T T Y L
ไม่ค่อยเจอคำนี้ครับที
อันนี้คือ talk to you later
ทีวาย แอล Talk to you later อ๋อแปลว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่
อ๋อ ใช่หรือถ้าฟังจากพอลค่ะ
ใช่อ่ะ
ถ้าฟังจากพอล
Talk to you later.
ถ้าเกิดว่าเป็นของอดัมจะเป็น
Talk to you later.
ของเขาจะเป็น later เพราะเป็นอเมริกันแต่พอล
ดอเด็ก
Later. Talk to you later.
talk to you later คือเสียงมันแค่ต่าง ไง
Talk to you later.
talk to you later
Talk to you later.
later
Talk to you later.
โอ้
เออ
ถ้าฝั่งของอาจารย์ดำก็ Talk to you later.
Talk to you later หรือคำว่า
อืม
you ก็ talk to ya, talk to you later.
โอเคไหมอันไหนฟังยาก กว่า
Talk to you later. Talk to you later, man.
อันนี้ครับเพราะ
อันนี้ฟังยากกว่าเหรอ
Later, dude.
เหมือนเหมือนเหมือนคำตัดหายไปครับ
อันนี้บอกว่าฟังยากกว่า
ครับ
โอเค he finds your accent really difficult to understand.
ใช่ใช่
I'm sorry.
แกไปฝึกพัฒนาเองก็แล้วกัน
No problem, no problem.
ว่าเขาโอเค โอเค โอเค We have a few more actually.
Okay.
อันนี้ชอบมากเลยค่ะ
นี่ผมเจอบ่อยครับใช่ครับ
Okay.
Round one.
เอาเลยเวทีของพี่ลูกกอล์ฟครับ อ่ะเดินออกด้วย
L O L.
อันนี้ผมเหมือนกับว่าผมเจอเจอในเกมบ่อย จะเป็นรูปแบบการที่ขำหรือหัวเราะ
อ่า
แต่ผมไม่รู้ความหมายว่ามันมันแปลว่าอะไร
โอเค So L O L stands for
Laugh out loud.
Laugh out
ลองฟังลองฟังอีกรอบลองฟัง Listen to him.
Laugh out loud.
Laugh out out
No no
L l l loud.
laugh out loud หัวเราะ out คือออก loud คือดังๆ หัวเราะออกมาดังดัง
อ๋อ Laugh out loud.
ถ้าสังเกตนะครับสำเนียงของพอก็จะเป็น laugh นะฮะเป็นสระอานะครับ
Laugh out loud.
อเมริกาก็จะเป็น a Laugh, laugh out loud, laugh out
Laugh laugh กันแล้ว
อือหือ
loud.
อ๋อ
Laugh out loud โอเค
laugh เอ๊ะ
ซึ่งไอ้ L O L ตัวเนี้ยจะบอกเลยว่ามีเรื่องที่ตลก เพราะว่านักเรียนเคยเข้าใจว่ามันเป็นสัญลักษณ์คนทำมือแบบนี้เป็นแบบ
นะ
เฮ้ย
ฮะ
ก็ไม่เข้าใจป่ะ คือเวลามันไม่ได้เขียนแบบเนี้ย ตอนนั้นมีเด็กมาถามว่าทำไมเอาถือให้คือมีเด็กนักเรียนมาถามว่าพี่ลูกกอล์ฟทำไมพอเขาพิมพ์เสร็จแล้วเขาต้องส่งเครื่องหมายเป็นแบบทำมือแบบเนี้ย
ยังไง ครับ
เวลาไปพิมพ์บางเด็กๆบางคนพิมพ์เป็นแค่ L O L ไง แล้วมันจะดูเหมือนเป็นสัญลักษณ์แบบเนี้ย หนูเข้าใจป่ะ
ตั้งฉากตั้งฉาก
หนูเข้าใจป่ะ แล้วมันเหมือนกับ that's what my one of my students asked me what this gesture means หนูเข้าใจป่ะมันเหมือนพอคุย
Uh, that usually means like
มันเหมือน แบบมันเหมือนเออ
the, the field goal is good.
เออ มันเหมือนมีคนพิมพ์มาบอกว่า you are funny
<laughs> The field goal is good. It went through the upright.
แล้วก็แช่ เลย อันนี้เหมือนใบหวยเลยอะ
อุ้ย
Seven oh seven. Ah, L O L.
seven oh seven.
Yeah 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 seven of
อ่ะกลับละ กลับละอ่ะโอเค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 
L O L, laugh out loud.
L O L
Out loud คือออกเสียงนั่นเองนะครับหัวเราะออกเสียง
โอเค
หัวเราะออกมาดังๆนะฮะ
ใช่ อันนี้ค่ะอดัมคะ I love this one
X O X
อันนี้ผมรู้ครับ
โอเค โอเคเครู้โอเคว่าอะไร he knows this one
O X O
แปลว่าเออเป็นเป็นวัวตัวผู้สองตัวครับ
Okay.
มึงมาอะไรของมึง
ออกออก
น้องไม่ใช่ออกอ๋อตายแล้ว
อ๋อ อ๋อนะ ox ox ได้ โอ้ก็ได้นะ ox ox
มันมันมองจากมุมบนน่ะ
โอ้ยคมคายนุ้ยอ่ะ
โอเคเข้าใจแล้ว
ใช่ไหม
แต่ถ้าวัวสองตัวไม่ใช่ ox ox oxen เนาะ
Uh, oxen, yeah.
Oxen
Okay, anyway, X O X O is, I can't remember if X is hug and O is kiss.
No no X is kiss and O is hug อ๋อ
X is hu- kiss, okay.
ว่าอันนี้เป็น
So X is kiss and O is hug.
โอเคเพราะถ้าเจอแค่ x x มันจะเป็น kisses kisses kiss kiss kiss
คิสอ๋อ
Okay.
kiss
เป็นแบบว่า
อันนั้นคือ x คือ kiss แต่ว่า O เนี่ยมันเหมือนสมมติว่าเรา O hug O
อ๋อกอดนะครับ โอบกอดนะครับ
O O แบบไม่อยาก
แล้วก็ kiss
ไหนไหนทำให้ดูหน่อยทำให้
O
kiss
ดูหน่อยทำให้ดูหน่อยทำให้ดู
อ่ะ
O เขินไม่เอาเด็กๆดูอยู่ไม่เอา
หน่อย simple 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 simple
เออ
เฮ้ย
แต่ว่ามันจะมีสมมติว่าเป็นในนี้ไงเหมือนเป็นแบบสมมติเอ่อ Gossip Girl อะตอนก่อนถ้าเกิดเด็กๆเคยดูภาคของเมืองนอกมันจะมีว่า X O X O Gossip Girl
เอ็กโซ อ๋อของเกาหลีนี่ครับเอ็กโซ
มา
คือพูดออกมาเป็น X O X O โอเค kiss hug kiss hug hugs and kisses
ไม่ yes พี่ว่าเคอ่ะไม่ตั้งใจฟังอะไรเลยคือเหมือนมึงรอแต่ว่าเดี๋ยวกูจะเล่นมุกเมื่อไหร่
ครับตั้งใจฟังผมรู้
มึงไม่ได้เรียนหรอกมึงจะเล่นมุกเมื่อไหร่แล้วกูจะแทรกแล้วโอเค it's time
ครับครับ โอเคครับเอ็กโซ แปลว่า kisses kisses
โอเคโอเค kiss and hug kiss and hugs โอเค
เออ
alright อันนี้ขอลาไปด้วยอันนี้ได้ไหม We have to say goodbye now this one
Oh. Hey, could you please shut the
ผมเจอ บ่อยมาก
อุ้ยตายแล้วด่าเหรอ
up? Could you please shut the f up, please? <laughs> Please สองรอบนะครับให้มันสุภาพนะฮะ
เนี่ย
This one is
Two pleases. <laughs>
คุณ อันเนี้ย S T F U
อันนี้ผมเจอบ่อยจนผมจำได้แล้วผมรู้ด้วยว่ามันคืออะไรและอ่านว่าอะไร
ฉันปิดไปเลยฉันกลัว โอเคอ่านว่า
ครับ ฉันจะกับ
โอ
และไม่แล้วคือ
้
God
เหตุผลที่ที่ผมต้องไป
นี่เชื่อมเสียงเป๊ะด้วยครับ
ผมต้องไปตามหาเพราะว่าผมเจอคำนี้บ่อย
จ้ะ
ซึ่งถ้าสมมติว่าเล่นเกมกันไม่ดีเนี่ย มันจะมีการด่าคำนี้ออกมาบ่อยมาก แล้วผมก็อยากรู้ว่าไอ้คำนี้มันคืออะไร ผมก็ไป search search หาเป็น อ๋อ มันก็คือ shut the กับ
He he came across this word for, for the very first time and then he was so curious and he looked he looked it up.
แล้วถ้าแปลเป็นไทยจะแปลว่าอะไรหุบปาก
น่าจะเออถูกถูกถูก
Just let's just go. Let's just let's just go.
น่าจะเป็นแบบว่าเงียบๆได้แล้วอะไร
เสร็จแล้วเรียกนะคะ
Okay, what's
อ่าเป็นเอาเป็น fuck duck เงียบเออช่างมันเถอะ
fuck?
เอางี้จำนะทุกครั้งที่มีประเด็นของความหยาบคายรายการของเราเนี่ยมีเด็กที่ยังเป็นเด็กเล็กๆอยู่เยอะมากนะคะที่พี่เตือนสติตรงนี้ห้ามตัดนะคะจำไว้ว่าการใช้คำเหล่านี้มันขึ้นอยู่กับกาลเทศะนะคะเด็กๆ
ครับ อืม
Okay.
ต้องเข้าใจว่าดูแล้วอย่าคึกคะนองอย่าเอาไปใช้เล่นๆเพราะมันไม่คูลนะคะแต่ให้รู้ว่ามันเป็นแง่มุมของภาษาแค่นั้นเองค่ะโอเค
ไม่เท่ ห้ามใช้พล่อยๆ พร่ำเพรื่อนะครับ
ถูก
Just use it when you are with your friends. Use these words with your friends sometimes.
Yes.
แต่ถ้าใช้เยอะไปมันไม่ได้
Yeah, it's not cool.
ไม่ได้ cool.
It's not cool to use these words all the time.
It's not cool, man.
Don't be คึกคะนอง
Hey, it's not it's not even that f***ing cool, all right? <laughs>
แต่ของเคมันเป็นสถานการณ์ที่มันเล่นเกมไง คือมันเป็นการโต้ตอบกันของคนในเกมแค่นั้นเอง
การเล่นเกมผมคือสงครามครับ
Okay, so you know, it's, it's a war, you know, playing.
Yeah, is the war.
ถ้าเล่นเกมมันก็เป็นเกมเฉยๆ คิดว่าเขาไม่ได้คิดอะไรมากเวลา
ถูก ไม่ผมคิดมาก
<laughs> That's all we have for today. If you find any other abbreviations, let us know and we'll tell you what they mean.
เออถ้าไปเจอตัวย่อไหนที่คุณไม่รู้ อย่ามาด่าพวกเราแต่พิมพ์มา แล้วเดี๋ยวพวกเราอาจจะเลือกมาทำเป็นตอนหนึ่งของรายการอะบิด
L O L.
นะจ๊ะ โอเค วันนี้จะต้องลากันไปแล้วนะคะ
ลาไป
ลาไปแล้วก่อนจะลากันไปนะคะ รายการของเราเนี่ยนะเดินทางมานานนะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ทำให้รายการของเราอยู่ต่อเนื่องยาวนานนะคะ ทุกสัปดาห์ ขอขอบคุณค่ะ
Brain Booster ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมอง ทานวันละสองแคปซูลก่อนนอนนะครับ ตื่นขึ้นมาจะทำให้คุณสมองปลอดโปร่งสดใสใช้สมองแบบเต็มประสิทธิภาพนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ
โอเคนะคะ ถ้าอยากเรียนกับพี่อดัมแล้วก็พี่ลูกกอล์ฟนะคะดูที่ english dot com ได้เลย แต่ถ้าอยากเรียนสดๆกับอดัมนะคะ ถ้าอยากเรียนสดๆกับอดัมไปที่ Hollywood Learning Center นะคะ โอเค
นะฮะเข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ajarnadam dot T V Oh yeah.
แต่ถ้าไม่เรียนกับพวกเราจำไว้ ดูรายการของพวกเราทุกสัปดาห์เก่งขึ้นได้แน่นอนนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์การกดแชร์ มันมีความหมายสำหรับพวกเรามากนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามลาแล้วแบบไทยสวยงาม
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้ววู้ฮู้แน่นอนว่าภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ลองมาเรียนออนไลน์สนุกๆ กับพี่ลูกกอล์ฟเจ้าของสถาบัน Angris ด้วยหลักสูตร The Front Row Project รับรองว่าสนุกสะดวกสาระแน่น ที่สำคัญได้เรียนกับพี่พอเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอนด้วย สนใจสมัครเรียนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แองกริส ดอท คอม และเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตัวเอง ก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าทางภาษาไปพร้อมกันกับ The Front Row Project
If you like the show, don't forget to subscribe, and you can also watch other old episodes.
Right here, right now,
Right here, right now.
right here.
Right here, right now,
Right now, right here, right now.
right here,
Here we go.
right now, right here, right now. Bye.
You could, you could think in your past.